AMARIN TV
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับผมโจนินนาสินชัยในรายการ The Gardener คนรักสวนนะครับ รายการที่จะทำให้คุณนั้นรู้จักและก็รักสวนมากยิ่งขึ้นครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมกลับมาที่ Garden Center อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผมมีนัดกับอาจารย์สาโรธโสภนางกูลนะครับ อาจารย์เป็นนักแต่งสวนชื่อดัง แล้วก็เป็นเจ้าของร้านขายอุปกรณ์ตกแต่งสวนชื่อว่าร้านนกฮูกนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกรวดนั่นเองนะครับ กรวดครับคุณผู้ชมครับ นอกจากจะมีสีสันสวยงามแล้วนะครับ มีประโยชน์มากมายเลยนะครับ ทั้งตกแต่งสวนนะครับ แล้วก็สามารถเอามาปกปิดในส่วนของสวนที่เราไม่ต้องการจะเปิดเผยนะครับ หรือว่าส่วนของสวนที่ไม่สวยนั่นเอง และที่สำคัญนะครับ กรวดนั้นสามารถลดความกระด้างของปูนได้อีกด้วยนะครับ เพราะว่ากรวดนั้นมีสีสันที่ดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับ แต่เอ๊ะ เราจะเลือกกรวดยังไงให้เหมาะกับสวนของเรานะครับ ผมมีคำตอบให้ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าตามผมไปพบกับอาจารย์ในช่วง ลุยแหล่งแต่งสวนครับ
Ford EcoSport ใหม่ ข้ามผ่านทุกความท้าทายของชีวิตในเมืองตามสไตล์ Urban SUV ราคาเริ่มต้น 669,000 บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
นี่คือกล่องกระดาษธรรมดา แค่ทาด้วยซีเมนต์กันซึมจระเข้เฟล็กชิลยังกันน้ำได้ไม่รั่วซึม เพราะเป็นตราจระเข้เราจะใช้จระเข้สาธิตครับ
เฮ้ย
ยืดหยุ่นสูง ยึดเกาะได้ดี กล่องกระดาษยังกันน้ำได้ขนาดนี้ นับประสาอะไรกับปัญหาน้ำรั่วซึมที่บ้าน
ซีเมนต์กันซึมที่มีนวัตกรรมบล็อกน้ำไม่ให้ผ่าน หนึ่งเดียวกันซึมทุกจุดทั้งบ้านจระเข้เฟล็กชิล
ดีต้องมีติดบ้าน
ใช่จระเข้มาตรฐานอเมริกา
ดาลี่ขอเสนอ ฮีโร่แห่งการปกป้อง Transformer ฟรีแก้ว Limited Edition หรือจาน เมื่อซื้อดาลี่แพ็คคู่วันนี้ถึง 15 กรกฎาคมนี้
เรื่องปัญหาบ้านร้อนนะครับ เราต้องใส่ใจองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง ว่าความร้อนเนี่ยเข้ามาจากส่วนไหนของบ้าน แล้วก็แก้ไขให้ตรงจุดครับ วันนี้นะฮะผมมีวิธีการในการแก้ไขเรื่องบ้านร้อนอย่างเป็นระบบ ให้กลับมาเป็นบ้านเย็นได้มาแนะนำกันครับ สำหรับบ้านเดี่ยว ความร้อนจะเข้ามาทางหลังคา จึงควรใช้กระเบื้องหลังคาสีอ่อน แทนการใช้กระเบื้องสีเข้ม และสะท้อนความร้อนออกจากหลังคา ด้วยการปูแผ่นสะท้อนความร้อนอีกหนึ่งชั้น ป้องกันความร้อนจากโถงหลังคาเข้าสู่ภายในบ้าน ด้วยฉนวนกันความร้อนตราช้าง Stay Cool เพิ่มการถ่ายเทอากาศด้วยฝ้าชายคาตราช้าง Smart Board รุ่นระบายอากาศสำหรับผนังด้านที่โดนแดด ป้องกันความร้อนโดยเลือกใช้ระบบผนังเย็นตราช้าง จะช่วยให้บ้านเย็นขึ้นอีกระดับ ปูด้วยบล็อกปูพื้นตราช้าง รุ่น Cool Plus หรือปลูกต้นไม้เพิ่มเติมก็ช่วยได้มากทีเดียวครับ เราควรเลือกใช้วัสดุอย่างเป็นระบบนะครับ อย่างนวัตกรรมระบบบ้านเย็นตราช้าง ยิ่งทำให้เจ้าของบ้านเนี่ยรู้สึกได้ถึงความอยู่เย็นอยู่สบายอย่างแท้จริงครับ
เติมความคิดเต็มจินตนาการ ด้วยรายการ Variety Lifestyle เพื่อชีวิตคุณภาพจากอมรินทร์ทีวีบ้านและสวน My Home ช่างประจำบ้าน กินดัก อยู่เป็นลืมป่วย เชฟชวนชิม แพลวเดอะเจ็ตเซ็ต
AMARIN TV
ช่วงลุยแหล่งแต่งสวนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในร้านนกฮูกกับอาจารย์สาโรจน์แล้วนะครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับร้านน่ารักมากเลย
ขอบคุณครับ
บรรยากาศดีแล้วก็มีอาหารทานด้วย
ครับ
นะครับ อันนี้เรามาคุยเรื่องของกรวดของเราดีกว่านะครับ อาจารย์
ครับ
กรวดเนี่ยในสวนเขาไว้ทำอะไรครับ
ไว้เก็บรายละเอียดแล้วก็ดูสวนให้มันสะอาด
ให้ดู
แล้วก็แก้ปัญหาในหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นได้ในสวน
ครับ
สายน้ำชายคาที่ลงมาอาจจะตกกระทบกับหญ้าหรือโคลนกระเด็นเข้าอาคาร เราก็เอากรวดเป็นตัวซับซึมน้ำก่อน
อ๋อ มาตั้งไว้ชั้นหนึ่งก่อนที่จะไปถึงดิน
ครับ ครับ
นอกจากสวยสะอาดนะครับไว้แก้ไขปัญหาแล้วยังมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็ช่วย present ประกอบกับสวนให้มันมี texture อะไรที่แตกต่างแล้วก็สวยงามขึ้น
ครับ
ซึ่งมีหลากหลายมากกรวดเนี่ยทั้งกรวดในประเทศและกรวดที่นำเข้า
อาจารย์ครับอย่างนี้เราเข้าไปดูในรายละเอียดของกรวดกันเลยดีกว่านะครับ
ครับ ดีครับ อย่างทางนี้
ยังไงครับ
เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆของกรวดในประเทศ
อันนี้กรวดไทย
ครับ
อ้าวอาจารย์อธิบายเลยครับ
กร วดที่ซื้อขายกันในตลาดเนี่ยซื้อขายกันเป็นถุง ในหนึ่งถุงเนี่ยน้ำหนักณปัจจุบันเหลือแค่9กิโลกรัมราคาอยู่ที่ประมาณ40บาทถึง50บาท
ครับ
มีอยู่5เบอร์
ครับผม
เบอร์1คือเบอร์ที่ใหญ่สุด
ครับ
เบอร์2เบอร์3ก็ไล่ลงไปจนถึงเบอร์5เบอร์5คือกรวดเล็กเท่านี้เบอร์5
ครับแต่ยังมีเล็กกว่านี้อีก
ไม่มีละเล็กกว่านี้เขาเอาไปทำพวกทรายล้างกรวดล้างละ
สายล้างกรวดล้าง
แต่ที่ซื้อกันสำหรับกรวดจากสวนมี5เบอร์
มี5เบอร์นะครับ
ในนี้ก็มีประมาณ3เบอร์คือนี่เบอร์สุดท้ายคือเบอร์ 5นี่ก็เบอร์ประมาณเบอร์4นี่เบอร์2
เบอร์5 เบอร์2อันนี้เรียกว่ากรวดอะไรครับ
กรวดน้ำผึ้งกรวดน้ำโขงแล้วก็นี่กรวดสีฟ้า
กรวดน้ำผึ้ง กรวดสีฟ้านะครับอันนี้ก็คือเป็นที่นิยม
ครับได้ ก็ใน
ซึ่งหาได้ในประเทศไทย
ตลาดทั่วไป
ครับ
ครับ
เพราะว่าราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ
ครับ ยังมีสีดำ
ครับ
ยังมีสีอื่นอีกนิดหน่อยเป็นสีส้มที่อยู่ในพวกดินลูกรังอะไรพวกนั้น
ครับ อันนี้ก็เป็นหลักๆอาจารย์ไม่คิดจะช่วยถือเลยเหรอครับ
ครับ ไม่ละครับ
โอ้ยมันหนักมากเลยอะ
ก็ดีแล้วครับกล้ามใหญ่
<laughs> อาจารย์ครับกรวดน้ำผึ้งแบบนี้ครับเขาไว้ทำอะไรครับส่วนมากครับ
ก็ส่วนมากก็มาโรยพื้นนะครับ
โรยพื้นปกติเลย
ครับ
นะครับทุกอันเลยไว้โรยพื้น
ก็ทุกอันเลยแต่กรวดแม่น้ำโขงเนี่ยมันจะมีไซส์ใหญ่พิเศษใหญ่เท่าฝ่ามืออะไรนี้ก็มีแต่ต้องสั่ง
ครับ ครับ ส่วนมากก็ปูพื้นแหละนะครับ
ส่วนมากครับ
โดยธรรมดา
ก็จะมีมาติดผนังบ้าง หรือทำกับเป็น ทรายล้างกรวดล้างอะไรติดกับซีเมนต์เลยก็มี
อ๋อใช่ครับอันนี้ก็คือกรวดที่ใช้งานหลักๆในประเทศ
ครับ ครับ ครับ
หาได้ในประเทศซึ่งราคาไม่ค่อยแพง
ครับ
นะครับ
จริงๆแล้วมันก็มีสีขาวคือเราเรียกกรวดแก้วอีก
ครับ
สีขาวก็คนนิยมเหมือนกันแต่
ก็เยอะแยะเลย
ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นอกจากอยู่ในร่ม
ครับ
ถ้าอยู่กลางแจ้งเนี่ยถ้าโดนน้ำฝนหรือน้ำที่เรารดต้นไม้อะไรเนี่ย
ครับ
สักระยะหนึ่งมันจะเกิดตะไคร่สีเขียวหรือก็ได้ดูสกปรก
อืม ครับ
ต้องเอามาทำความสะอาดมิฉะนั้นแล้วก็ไม่น่าดู
ครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับกรวดเหล่านี้นะครับส่วนมากจะไว้ปกปิดด้วยเนาะ
ก็ใช้เก็บรายละเอียด
นะครับ ใช้เก็บรายละเอียดแต่ไม่ค่อยนิยมเป็นทางเดิน
ทางเดินก็มีเหมือนกันแต่ใช้ก้อนเล็ก
ทาง ใช้ก้อนเล็กหน่อยนะครับเพราะก้อนใหญ่อย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ก็จะสะดุด
ใช่ก็จะสะดุดแล้วก็บางทีถ้านานๆไปอาจจะมีลื่นนะอาจารย์
ครับ
นะครับเอาละครับวันนี้เราอยากจะโฟกัสไปเรื่องของกรวดที่หายากแล้วก็ดูแปลกตาอย่างที่อาจารย์บอกนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยเคยเห็นเดี๋ยวเราจะมาดูกรวดด้านหลังกันบ้างนะครับ คราวนี้มาดูกรวดที่หายากบ้างนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับอาจจะไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้เท่าไหร่นะครับซึ่งผมเป็นคนหนึ่งละไม่เคยเห็นเลยอันนี้คือกรวดอะไรครับเราเริ่มจากตรงนี้ก่อนดีกว่า
กรวดนำเข้าอันนี้เป็นกรวดสีดำที่นำเข้าจากบาหลีอันนี้เป็นกรวดดำที่นำเข้าจากจีนซึ่งมันเอง
ครับ ซึ่งเงา มันเองโดยธรรมชาติ
ครับ
และอย่างเงี้ยครับ
มันก็เป็นดำปกติธรรมดา
ดำด้าน
ครับ
นะครับซึ่งเขาก็คือชื่อกรวดดำแล้วก็ขนาดนะครับก็ตามเบอร์ที่อาจารย์บอก
ใช่ฮะ
นะครับอันนี้ก็คงเป็นขนาดที่ใหญ่สุดที่เอามาใช้ที่เรียกว่ากรวดนะครับใหญ่กว่านี้เขาคงเรียกหินแล้ว
ครับ
นะครับอันนี้ก็คุณสมบัติเหมือนกันหลักๆนะครับคุณสมบัติของกรวดก็คือใช้ตกแต่งสวนนะครับ
ก็มาโรยอย่างข้างสระน้ำไอ้ส่วนน้ำล้นอะไรพวกตามทางระบายน้ำ
ครับ
ซึ่งมานิยมกันในปัจจุบันว่าสวนรุ่นใหม่เนี่ยจะนิยมสีดำขาวซะส่วนใหญ่
ครับผม
จนสีหลากหลายพวกนี้เนี่ยในตลาดก็จะไม่ค่อยได้เห็นกัน
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วก็สำหรับกรวดสี
อย่างนี้
turquoise สีเนี้ยถ้าถูกน้ำ
ครับ turquoise
สีมันก็จะสวยมาก
อู้สีสดเลย
ฮะ
นะครับขออีกทีได้ไหมครับเหมือนกับจิ้มกินเลยนะครับจิ้มนมปุ๊บออกมาเป็นสีสด อันนี้เรียกว่ากรวดอะไรครับอาจารย์
ว่าก็กรวดบาหลีสีพิเศษสี turquoise เนี่ยครับ
สี turquoise นะครับก็คือสีน้ำทะเล
ครับ ครับ
นะครับ
มันมีหลายไซส์เหมือนกันทั้งกลมทั้งแบน
ครับ
ฮะแล้วอย่างคละสีสีดำสีขาวสีอะไรพวกนี้แม้แต่สีชมพู
ครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่แต่งสวนแล้วก็ต้องการสีที่จะมาเสริมความสวยของสวน
ฮะ เน้นเป็นบางส่วนก็ได้
นะครับ ครับ
โดยถ้าใช้โดยทั่วไปมันก็จะ ใช้งบประมาณมากไปหน่อย
อย่างเงี้ยเขาไว้แบบข้างสระน้ำนะครับที่ดูเท่ๆนะอาจารย์นะ
ครับครับ
เดี๋ยวนี้คนเขานิยมมากเลย
อาจจะโรยเป็นก้นบ่อปลาหรืออะไร
ครับ
รองพื้นก้นบ่อ
ครับ
แล้วก็จะเน้นสีของปลาให้มันดูสวยงามมากขึ้น
สว่างมากขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้อาจารย์เอามาจากไหนครับกรวดดำ
ครับ ก็กรวดดำ ก็บาหลีหมด
บาหลีหมดเลยนะครับแต่อันนี้ก็คงเป็นเบอร์5 นะครับ
ครับ แบบฮะครับ
อันหนึ่งที่ในการเลือกกรวดนะครับคุณผู้ชมครับจะสังเกตได้ว่าถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมจะเลือกกรวดแบบมีมนโค้งนะครับก็ควรจะเป็นมนโค้งให้เหมือนกันไม่ใช่เอา
ครับ
แบนมาสมโค้งแบบนี้ก็จะดูแปลกตาไปอีกแบบนะ
ก็อันนี้อยู่ที่วัตถุประสงค์ของผู้ออกแบบหรือสถาปนิกด้วยเพราะว่าอาจจะให้มันคอนทราสต์กันก็ได้
ครับ ครับ แต่น้อยคนนะอาจารย์เนาะ
ครับ
คือถ้าจะเลือกให้มันทรงคล้ายๆกัน นะครับแล้วก็สีในโทนเดียวกันส่วนถ้าจะคละสีนั้นก็คืออย่างที่อาจารย์สาโรจน์บอกก็คือแล้วแต่สวนของคุณนั้นจะเป็นสวนสไตล์ไหนแล้วอย่างเงี้ยครับอาจารย์
มันเป็นสีพิเศษพวกสีชมพูสีอะไรซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็น
แล้วอาจารย์มีอะไรที่เป็นเหมือนกับคล้ายๆกับโมเสกไหมฮะจะได้ช่วยประหยัดทั้งเวลาค่าเงิน
ก็มีพวกหลากหลายนี่อีก
อย่างนี้ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ครับ
แบบนี้นั่นเองก็คือเป็นหินแบบนี้ที่บอก
ครับแต่เขาคัดมาเรียง
นะครับ คัดมาเดี๋ยวผมช่วยถือนะครับ คุณสมบัติของแบบนี้เขาเรียกเป็นโมเสกใช่ไหมครับโมเสก
ก็ใช้เป็นโมเสส ซื้อขายกันเป็นตารางเมตรอันนี้ต่อแผ่นฟุต1ตารางเมตรก็มี11แผ่น
11 แผ่น
เป็น1ตารางเมตร
11 แผ่นนี้ราคาเท่าไหร่ครับอาจารย์
ก็ประมาณ 1,800 บาท
1,800 บาทไม่รวมค่าปูวางไม่เกี่ยวนะครับ
ติดตั้ง ไม่เกี่ยว
ก็อย่างนี้เลยขายเป็นตารางเมตรนะครับ
ขายเป็นตารางเมตร
1ตารางเมตรก็จะได้11แผ่นคุณสมบัติที่ดีนะครับของโมเสกแบบนี้นะครับ1ก็คือเขาคัดมาให้แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ปูสำเร็จเลย
ปูสำเร็จเลย
ทำพื้นได้ทำผนังได้
นี่ปึ๊บด้านหลังเอาเป็นตะข่ายนะครับ
เป็นตาข่าย
คุณสมบัติที่ดีคือปูง่ายนะอาจารย์เนาะ
ก็ปะเลย
อย่างนี้เลย ปึ๊บอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับ ก็สวยมากเพราะว่าอันนี้ก็คือของนำเข้านะครับหาได้ยากมาก อาจารย์ครับวิธีการเลือกกรวดให้เหมาะกับสวนเราเนี่ยมีวิธีการยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วเนี่ยควรมีความหลากหลายแต่แต่ละชนิดมีความเหมาะสมแต่ละงานแต่ละชิ้นงานซึ่ง ต้องใช้วิจารณญาณของผู้ออกแบบหรือเจ้าของผู้เสียเงิน
ครับ
ครับ
จริงๆก็คือมีปัจจัยมากมายนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับอย่างแรกเลยจะเอากรวดไปทำอะไรก่อน
ใช่
นะครับไปโรย ไปวาง
นะ
นะครับเพื่อปกปิดเพื่อเป็นทางเดินเพื่อใช้ในลักษณะงานไหนนะครับพอเลือกคุณสมบัติเสร็จแล้วค่อยมาเลือกโทนสีมาเลือกไซส์นะครับ
มาเลือกชนิด
เลือกชนิด
เลือกราคา
เลือกขนาดเลือกราคาโอ้ เยอะแยะไปหมดเลยอันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่อาจารย์แนะนำก็คือการเลือกกรวดพอเราได้ทั้ง
ครับ ครับ
คุณสมบัติว่าเราจะเอาไปใช้อะไรแล้วได้ราคาแล้วได้ขนาดแล้วได้สีแล้วนะครับบางทีมีวิธีการใช้ที่ง่ายกว่าเช่น แบบนี้
เอา
อันนี้ก็คือกรวดธรรมดาเลยสีขาว
แต่ก็มีแบ็คเป็นยาง
แต่ด้านหลังคือนี่เป็นยางทั้งแผ่น
ซึ่งกันลื่นเอาไปวางในห้องน้ำ
ในจุดที่เราอยากจะวางง่ายๆแล้วก็ไม่ลื่น
ไม่ลื่น
นะครับแทนที่หินแบบนี้นะครับจะลื่นนะครับคุณผู้ชมครับเหยียบแต่ถ้าเรามีช่องไฟให้เขานะครับ
มันก็เป็นจุดเบรก
เป็นจุดเบรกได้แล้วก็ทำความสะอาดง่าย
ครับ
ดูแลง่ายไม่ต้องบางทีไว้นานๆอย่างนี้นะอาจารย์นะต้องหยิบหินมาแล้วต้องเอาไปขัดล้าง
ใช่ครับ
นะครับแบบนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเหมือนกันครับ
ก็ให้ดูความหลากหลายว่ามันมีมากมายที่เอากรวดมาใช้ประโยชน์
ใช่ครับอาจารย์แล้ววิธีการดูแลรักษาทำยังไงอะครับ
ก็ อยู่ที่ว่าเราเอาไปใช้ทำอะไรก่อน
ครับผม
ถ้าหากเอาไปปูพื้นโดยที่เราโรยเฉยๆ
ครับ
มันก็จะต้องมีตัวช่วยที่เราจะทำเป็นตัวรอง
ตะแกรง
แทนที่เราจะโรยไปกับดินเพราะว่าถ้าเกิดหน้าฝนอะไรเนี่ยดินก็จะแฉะจะเละจะนิ่ม
ครับผม
เราควรจะมีวัสดุที่ปูรองก่อน เป็นต้นว่า
ครับ
ตะข่ายสีฟ้าพวกนั้นก็จะช่วยในลักษณะของเวลาเราจะต้องทำความสะอาด
ทำความสะอาดก็ยกขึ้นมาเลย
ใช่แล้ว
นะครับ แล้วก็เอากรวดเอาหินอะไรที่เราวางไว้ไปทำความสะอาดแหมอาจารย์พูดเมื่อกี้ทำให้แบบคุณผู้ชมบางท่านอยากจะเห็นภาพเลยนะครับสำหรับแฟนๆรายการ The Gardener นะครับอยากจะบอกว่าวันนี้เราโชคดีมากๆนะครับได้อาจารย์สาโรจน์มาช่วยสอนนะครับแล้วก็ช่วยโรยกรวดให้ดูนะครับเพราะว่าอาจารย์นั้นเป็นนักจัดสวนที่เรียกว่าหาตัวจับได้ยากทำไมอาจารย์
เพราะไม่ยอมให้จับ
อ๋องั้นวันนี้ผมขอจับครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามชมนะครับในช่วง
ครับ คนสวนชวนทำ
อาจารย์ครับแล้วถ้าคนซื้อกรวดมาเลยแล้วก็โรยเลย
มันก็ได้แต่ว่าระยะยาวในการบำรุงรักษามันยุ่งยาก
Somewhere over the rainbow, way up high.
เคยสังเกตไหม ภาพบ้านของเด็กๆมีต้นไม้เสมอ เราอยากเก็บภาพที่สวยงามนั้นไว้ ตลอดไป นวัตกรรมทดแทนไม้ คอนวูด
ข้อจำกัดของการสร้างอยู่ที่ตรงไหน เวลาที่รีบเร่ง สถานที่ที่เข้าไม่ถึง อุปสรรคการขนย้าย เราทำลายทุกข้อจำกัด เราสร้างทุกอย่างให้เป็นไปได้ ใหม่ รถขุดคูโบต้า ด้วยสมรรถนะสูง เสร็จงานทันเวลา เราจึงก้าวสู่ความเป็นผู้นำรถขุดขนาดเล็ก รถขุดคูโบต้า รถใหม่สำหรับมืออาชีพ
วิธีสังเกตกาแฟที่อร่อยไม่ใช่แค่นี้ ต้องสังเกตตรงนี้ หวานมันกลมกล่อมหอมกลิ่นนม ไม่กลบกลิ่นกาแฟ มั่นใจทุกแก้ว ผลลัพธ์ความกลมกล่อมที่ทุกคนรู้กัน สังเกตความอร่อย สังเกตคาเนชั่น
ระบบล็อกของเฮเฟเล่แข็งแรงมั่นใจ
อย่างนี้จะให้เจ้าคิลเลอร์ของผมเนี่ยไปทำอะไรล่ะครับ
ทำไงก็ได้ขอให้เจ้านายรัก รัก รัก รัก
เฮเฟเล่ซื่อสัตย์เรื่องเฝ้าบ้าน
Farmhouse ขอแนะนำ Royal Bread อีกระดับความอร่อยจาก Farmhouse Rich หอม นุ่ม เต็มเต็มแผ่น
I love it.
ใหม่ Farmhouse Royal Bread
เติมความคิดเต็มจินตนาการ ด้วยรายการ Variety Entertainment ไทย เต็มแน่นทั้งสาระและบันเทิงจากอมรินทร์ทีวี เรื่องเล่าเขย่าจอ แสงเด็ก คนชอบกิน Let's Change สวยเปลี่ยนโลก Green Farm Variety
AMARIN TV
และช่วง
คนสวนชวนทำ
จะชวนทำอะไรครับอาจารย์
ก็โรยกรวด
โรยกรวดงั้นผมต้องเลิกเกาะอาจารย์แล้วนี่
ใช่แล้ว
<laughs> เอาวิธีการที่เราทำในวันนี้นะครับ จุดประสงค์ของเราก็คือการโรยกรวดเพื่อดูแลรักษาง่ายนะครับ
ก่อนที่เราจะโรยกรวดเบื้องหลัง เราควรจะมีวัสดุช่วย
ครับ
ที่จะทำให้การเก็บและบำรุงรักษาในการต่อไปภายหน้าเนี่ยมันสะดวกและง่ายขึ้น
ครับผม
วัสดุก็มีอยู่ประมาณ 2 อย่าง 3 อย่างเอง
ครับผม
แต่ในที่นี้เราจะเอาตะข่าย
ตะข่ายนี้
สีฟ้าเนี่ยซึ่งจะเป็นวัสดุที่ถูกที่สุดที่เราหาได้
ครับผม
เพราะว่า1ม้วน30 เมตรเนี่ยมันก็ประมาณ 140 บาท
กว้างเท่าไหร่ครับประมาณ
กว้าง 80 เซน
80 เซนนะครับแต่ยาวเนี่ยยาวประมาณ
ครับ แล้ว
30 เมตรนะครับ
30เมตร
อันที่ 2
แล้ว อันที่สองคือเป็นตะข่ายพลาสติก
ตะข่ายพลาสติกนะครับ
ยาว 30 เมตรเหมือนกัน กว้าง 80 เซนเหมือนกัน
ครับ
แต่ 1 ม้วนประมาณ 650 บาท
ครับผม ความใหญ่ของรูนั้นขึ้นอยู่กับขนาดของกรวดที่
ที่เราจะมาใช้ด้วย
เราจะใช้นะครับอ้าวเริ่มแรกอาจารย์บอกเลยครับอันนี้ก่อน
ปรับพื้นโดยทั่วไปเนี่ยธรรมดาแล้วก่อนที่เราจะโรยกรวดเนี่ยพื้น
ปรับพื้นนะครับ
มันจะต้องเก็บความเรียบร้อยความสวยงาม เพราะฉะนั้นพื้นทั่วไปก็จะต้องเรียบร้อยแล้ว
ก็คือจะใช้ทรายหยาบ
ที่จริงแล้วมันเป็นทรายถมทรายขี้เป็ด
เรียกว่าอะไร ทรายขี้เป็ดนะครับอาจารย์
ถ้าทรายหยาบมาเป็นผสมคอนกรีตก่อสร้าง
ครับอาจารย์ครับงั้นผมเลือกเอาเป็นตะข่ายพลาสติกนะครับ
ครับ ปูเลย
ปูเลยอ้าวแล้วทำไมอาจารย์นั่งล่ะ
นะก็เมื่อยไง
ครับขอโทษครับ อ้าวอาจารย์ดูลูกศิษย์นะ พอได้นะอาจารย์เนาะ
ครับ
ในลักษณะนี้ผมขอเสริมเป็นบัวอันนี้เป็นหินนะครับ
หินครับ
ซึ่งอันนี้แน่นอนก็คือสลักมาแล้วก็นำของนำเข้าแน่นอนที่ผมเลือกทำแบบนี้เพราะว่าผมสมมุติเอาว่า
ครับ
ตรงนี้ผมจะเป็นทางเดินหินกรวดของผม อาจารย์ครับแล้วถ้าคนแบบว่าซื้อกรวดมาเลยแล้วก็โรยเลย
มันก็ได้แต่ว่าระยะยาวในการบำรุงรักษามันยุ่งยากเพราะถ้ามันสกปรกคุณจะทิ้งมันเหรอการจะเอาขึ้นมาทำความสะอาดก็ยุ่งยากต้องมาเก็บอย่างนี้เราอยากตะล่อมด้านข้างแล้วก็ยก
ครับ
โกยออกมาเป็นทีเป็นตารางเมตรได้เลย
โอเคตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
แล้วเราก็เอากรวดมาโรยเลย
กรวดเลย
เราใช้กรวดอะไรครับ
เราเอากรวดสีฟ้าสีตะไคร้เนี่ย
ครับ
เทเลยแล้วเราก็ปาดให้มันได้ความหนาเท่าที่เราต้องการหนามากก็เปลืองหนาน้อยก็เห็นตะข่ายก็ให้มันมิดตะข่ายก็แล้วกัน
อาจารย์ให้ปาดเข้ามาครับ
ปาดเข้ามาสิครับเพราะได้ดูเป็นตัวอย่างว่าเนี่ยแหละปริมาตรที่พอดีมันปิดตะข่ายมิด
แปลว่าอย่างนี้1ถุง9 กิโลก็ได้ไม่ถึงตารางเมตร
ไม่ถึงครับ1ตารางเมตรตีซะว่าต้อง2ถุงครึ่งนี้เวลาคิดงานมันต้องคิดโดยรวมทั่วไปทั้งหมดเราใช้ประมาณกี่ตารางเมตรเราถึงจะมาคำนวณจำนวนของกรวด
การงานหนักอ่ะอย่างนี้ผมเอาโมเสกมาแปะเลยดีกว่า
มันได้คนละ feeling กัน
อ๋อ
กรวดแปะกับกรวดโรย
ฮะ
กรวดแปะก็แบนราบธรรมดามันไม่ได้อารมณ์ของการมี
ฮะ
texture ที่จะนูนขึ้นหรืออะไรพวกนี้
บางคนนะครับคุณผู้ชมครับอาจจะคิดว่าอ๋อแค่เอามาโรยๆไม่ใช่นะอาจารย์เนาะ
<laughs>
มันขึ้นอยู่กับการวางด้วย เลือกนิดนึงอย่างนี้ไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่ได้
อย่างนี้คือเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วไม่ได้แล้ว
แต่โดยภาพรวมเวลาทำงานเนี่ยเราต้องโรยหน้าใหญ่ไปก่อนแล้วก็ปาดเอา
เราค่อยมาปาดเกลี่ยเอา พอได้ไหมอาจารย์ต้องเบียดอีกหน่อยเนาะ
ยังไม่ผ่านเพราะยังเห็นตะข่ายอยู่
อาจารย์ครับหินชนิดนี้นี่เหมาะกับการโรยกรวดเลยป่ะครับ
ก็จริงๆเอามาโรยทางเดินน่าเสียดายมันราคามันค่อนข้างสูงถ้าอยู่ในบ่อปลาบ่อเลี้ยงปลาหรือลำธารน้ำตื้นอะไรพวกนี้จะเห็นสีมันสวยมากอยู่ในน้ำ
อาจารย์พอได้แล้ว
โอเค
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ โอ้ หน้ามืด
ดูข้างบนไว้ สว่างแล้วไม่มืดแล้ว
ขอบคุณครับวิธีการโรยกรวด
ครับ
แบบฝึกใหม่0 ถึง 10อาจารย์ให้คะแนนเท่าไหร่สุด
ให้9
ให้9เลยอาจารย์ขอบคุณครับ
เขาโอเค ครับตรงนี้ถือว่ามาตรฐานแล้ว
ครับ
ความหนาได้
ครับ
ความเรียบร้อยโอเค
ครับ
ครับ
จริงๆแล้วถ้าเป็นมืออาชีพเนี่ยเขาจะทำได้เก่งแล้วก็เร็วกว่านะครับแล้วก็ดูง่ายการโรยกรวดแบบนี้นะครับหัวใจที่เราอยากจะบอกกันก็คือ 1 ลดการยุบ ของกรวดผมไม่ได้บอกไม่ยุบนะยุบ นะครับตามพื้นที่ตาม เวลาฝนตก บ่อยๆลดแรงกระแทกก่อนที่น้ำฝนนั้นจะตกลงไปที่พื้นนะครับคราวนี้มาดูวิธีการรักษาบำรุงบ้างเดี๋ยวผมขอแรงพี่หน่องหน่อยนะครับปึ๊บ
ลดแรงกระแทก เก็บขอบก่อน
เอาขอบออกก่อนนะพี่ วิธีการดูแลคือหยิบตะข่ายแค่นี้มานะครับคนเดียวคงไม่ไหวผมก็เลยยืมแรงมายกอึ๊บ นะครับ
ตะล่อมขึ้น
นี่อย่างนี้
ให้มันเข้ามาอยู่ตรงกลาง
นะครับอยู่ตรงกลางปุ๊บเราก็ย้ายออกจากพื้นที่สมมุติวางนี่นะครับเพื่อจะได้ฉีดทำความสะอาดให้ถูกต้องนะครับ
หรือถ้าจำเป็นจะต้องมีกระบะถังที่เขาผสมปูนอ่ะ
ครับ
เราใส่แล้วเขย่าหรืออะไรอย่างนั้นก็ได้
เขย่าเพื่อให้เศษหินเศษดินตะไคร่ที่เกาะอยู่ตามหินนั้นออกง่ายขึ้น
ออกง่ายขึ้น ครับ
นะครับเสร็จแล้ววิธีการเอากลับมาก็เช่นเดียวกันครับหนึ่งก็คือต้องปรับพื้นก่อนนะครับอาจจะเสริมเข้าไปนะครับสำหรับพื้นที่ที่โดนก่อนมานานนั้น
ที่ยุบไปอะไรไปแล้วก็เสริมซะ
ครับผม
แล้วก็มาปูอย่างเดิมเมื่อครั้งที่เราทำครั้งแรก
อยากจะทำเองหรือว่าเป็นกิจกรรมในครอบครัวก็ได้นะครับอาจารย์
ก็ดีเพราะถ้าเป็นส่วนเล็กๆเนี่ยทำกันมันมีความสัมพันธ์ในครอบครัวมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่ได้ร่วมกันทำงาน
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็ได้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการโรยกรวดอาจารย์จะเน้นหนักในเรื่องของการดูแลรักษานะครับก็จะเอาให้ดูแลรักษาง่าย
ครับ
นะครับส่วนเรื่องของกรวดนั้น ชนิดลักษณะ มีมากมายนะครับถ้าอยากจะเลือกให้ถูกก็น่าจะปรึกษาผู้รู้มากกว่านะครับว่าให้เหมาะกับสวนของเราเหมาะกับการใช้งานของเรานะครับวันนี้แหมรายการ The Gardener รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาพูดคุยกับอาจารย์ครับอาจารย์ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับ
ขอเกาะไปตลอดเลยได้ปะ
ได้
อันนี้ยอมให้เกาะแล้วนะ
ได้
ว้าคุณผู้ชมครับ เวลาผ่านไปเร็วจริงๆเลยนะครับเผลอแป๊บเดียวเวลาหมดลงแล้วนะครับพบกับผมและรายการ The Gardener ได้ใหม่นะครับกับสวนสวยๆไอเดียง่ายๆในการตกแต่งสวนครับทาง AMARIN TV HD ช่อง 34 ถ้าคิดถึงสวนคิดถึงเรา The Gardener สวัสดีครับ
La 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 la.